สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะเก็บภาพบรรยากาศสามแม่ลูก มาเจอกัน เก็บภาพ น่ารักน่ารักของสามสาว แม่บ้าน in ยู เอส เอ ค่ะ แล้วก็ท้ายๆคลิปจะพาดูอ่าวิว พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยท้ายๆคลิปแม่บ้าน in ยู เอส เอ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศ พวกอ่าสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ออกมาวิ่งเล่นอ่า หากินยอดหญ้าเนาะค่ะเนาะยอดหญ้านะคะอ่าตัวตุนประมาณนี้ค่ะอ่ะไปกันเลยค่ะ เจอกับอ่าสามแม่ลูกสามสาวของแม่บ้าน in ยู เอส เอ กันเลยจ้า แล้วก็เนี่ยแต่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  เหนียงยังนั่นยังยังยังไม่ทันได้อาบน้ำเนาะเดี๋ยวขอกินกาแฟแน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเว้าไทยบ่หรือว่า เว้าลาวเว้าอีสาน
อีสานโลด เว้าไทยเว้าไทยนะนารินตื่นพอดี เสียงนารินตื่นพอดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะอยากอาย เมื่อนี้ ลูกสาวคนโตมาอย่างว่า
มาให้แม่ตัดผมให้ค่ะ
เห็นบ่สีสีเว้าไทยนำเด้ speak ไทยได้บ่ speak ไทยได้บ่
ได้ค่ะพูดไทยได้ วันนี้นะหนูมาให้แม่ตัดผมให้ค่ะ ผมยาวมาก มันแห้ง ไหนคะเพราะว่า ผมหนูกะเริ่มยาวแน่เนาะ นี่
เว้าไทยเป็นก็เป็น
พูดไทยได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้หนูก็จะมาให้แม่ตัดผมให้ค่ะ นี่ผมหนูยาว มันแห้งค่ะ มันดูไม่สวย มันดูไม่แบบ healthy เนาะ
แม่บ้านยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเห็นไหม
เห็นปะ
เนี่ยเช้ายัง กินกาแฟอยู่
เดี๋ยวมาตัดผมที่นี่ค่ะ ไม่ต้องไปจ่ายเงินที่ร้านเนาะ กลัวโควิดด้วย ให้แม่ตัดให้ฟรี นี่ ผมยาวด้วย
เหนียงเปิ่นเหนียง
เนี้ยงออกปะ
มามาอีสานอีกแล้ว โอ้ยเว้าไปเว้ามาก็ตกอีสานรถโอ้ยเนาะ
อืม เว้าอีสานได้แต่เว้าไทยก็ได้แต่สำเนียงค่ะคือ บ่คือคนอื่นสำเนียงไม่เหมือนคนอื่นค่ะเวลาหนูกลับไทยนะหนูไปพูดไทยให้คนดูคนบอกว่าหนูเป็นคนเกาหลี มันบอกไม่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 ได้เป็นคนเกาหลีเป็นคนไทยเป็นคนไทยแท้ คนไทยค่ะคนอีสานคนจังหวัด อุบล น่าจะรวย เนาะ
อืม ไปละเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำแป๊บนะคะเนาะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมาเจอตอนต่อไป ชับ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  ตัดผมค่ะไป อาบน้ำแป๊บ
April, did you see my car?
Yes.
Yeah, it's all destroyed now.
Why?
Because where is it? Where is it? Is it on the backyard?
No. No. Hello.
ค่ะ
Uh, can I go in there?
What?
Am I gonna fit in there?
I think so.
You think so? Am I too big for it?
What?
Oh wait, no, I can fit in there.
Here. All right.
I can fit in there.
I put half of my body out.
I can't. You're gonna get out here? Can you get out here, April? Here, go out.
I can't.
Are you gonna fit?
I can't.
No? Is your butt too? Hi. <laughs> I'm going back in. <laughs> Because my hat doesn't fit in there. See? <laughs> Oh, my knee hurts. Can your hat fit in there? Oh no.
Yes.
<laughs>
Yes.
Thanks, April.
สองเอื้อยน้องก็หาอาหารเช้ากินค่ะเช้าเช้าประมาณนี้สองพี่น้องก็นี่แหละค่ะ ยุ่งยาก
Oh, yeah. เท่ร้ายเกิน
Apple, you doing, Apple?
ทุเรียนสดอยู่นี่มันแพงเด้
แพงจักบาทเพิ่นสามสิบกว่าเหรียญเอง
กิโลละสามสิบหกสิบเหรียญเขาซื้อมากินหกสิบเจ็ดเหรียญแพง
โอ้ย พูดไทยแหน่ลูกเอ้ย พูดไทยแหน่ อย่าเว้าหลายอีสานนะลูก เว้าไทยนะเป็นบ่เปิ้น
เป็น
เว้าไทยแหน่
พูดไทยเป็น
แม่เว้าไทยบ่ค่อยชัดเด้แม่นะ
พูดไทยชัดอยู่
นลินพูดไทยเป็นบ่ลูก
No.
ซีซีซี speak Thai พอ
Can you say สวัสดีค่ะ
No.
No? Okay. You wanna learn Thai, April?
No.
Why not?
I don't want to stay in the.
Mommy said yes. Here, you want some? Want a bite?
No, no.
Mm.
Smiley.
It's just out. Oh my gosh.
ซีซีเอปเปิลหยุดวิดีโอแล้วกูจะหาแต่คือกัน
นั่นกำลัง
Wow.
April, where's April? There you are.
Hi.
Do you still fit in that thing?
Yes.
You do? Because you look kind of big. You used to be able to lie down in that and take a nap.
I can still lay down in it.
Can you? Let's see.
Haha, you could sort of can. You're all curled up like a pretzel. All right?
I'm pushing this.
Say bye.
Bye.
หลังจากตัดผมให้ลูกสาวคนโตเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านก็จะพาดูภาพบรรยากาศ วิวหลังบ้านก็จะมีพวกสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่พวกตัวตุ่นกระรอกพวกนกออกมาวิ่งเล่นออกมาหาอาหารกินกันเนาะค่ะเนาะปะชมภาพบรรยากาศ จากธรรมชาติเนาะค่ะก็จะมีตัวตุ่นออกมาวิ่งให้ดู มีอ่าตัวกระรอกมีนกเนาะค่ะ ไปกันเลยจ้า
I know that. She was just as cute as she could be, trying to figure out ways to get
Everything's going very well.
She's
How old is he?
About fourteen, fifteen.
I think I make Leela help. That's what she's there for.
Henry was just trying to be nice.
Well, I don't like it.
Why Charles English, you've said yourself what a nice boy he is.
นั่นน่ะ นั่นน่ะ gopher
Good one.
ตัวตุนตัวตุน อากาศดีเพิ่นก็เริ่มออกมาแล้วค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องตะกี้ก็อยู่แต่ในฮูแล้วค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้อากาศดีเพิ่นก็เริ่มออกมาหากิน นี่ค่ะ
Nah, she'd rather stay home with her nose in one of the school books.
ออกมากินหญ้าค่ะพี่น้อง ค่ะ
She's so smart. You know, I bet she'll win that gold medal for the best student, don't you think?
Now, if we don't get started, we won't even get a bite.
Hey, you got one! Holy Moses, Laura! That's the biggest one yet. Boy.
นั่นน่ะตัวตุนตัวตุน
Bait rather than yanking on really quick. Yeah, he's a big one. Boy, Laura, you know,
I'm not?
No. You, you're different.
Really?
I don't know any other girl in the whole school can put a wiggly worm on the hook the way you do.
You can only perch on dead trees.
โอ้ nice darling.
Oh, there, Lily. There's Winnie. It's just hovering.
บรรยากาศเริ่มดี นกก็ออกมาหากินประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยโอเค bye bye ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
Bye.
เอ็นนะเออ
Well, that's a long goodbye, April.
เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะฝากคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in ยู
What about the little um
เอส เอ ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
little money that I see on people's shares on Facebook?